เซฟเข้ายังเซฟ
เข้าแล้วแต่ออกไหนอ่ะซ้ายเข้าแล้วซ้ายเข้าแล้วซ้าย
โอ้โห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 
แรงจัด
มิง
จะเป็นอะไรวะ
โอ้โหไม่ได้นะ
ไอ้ แต่ล่างได้แล้วมัน
ที่จะเป็นอะไรวะสัตว์
พี่อาร์ตรอรับอยู่พี่อาร์ต
เออกำลัง
เข้ามาเลย
ไอ้ ไอ้นี่ไง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตอม
เข้าแล้ว
ตอมเออ
โอ้ยแรงอะไรเนี่ย
รับแล้วรับแล้ว
ไอ้แต่ล่างเนี่ยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาแถบขึ้นมาหน่อย
ก็ถือว่าเร็วไล่ช้าอยู่นะ แต่มันฟิก
พี่แอดมาพี่แอดมา
แล้ว
มันติดฟิกก็ดิ
บากิปิดเปิดใหม่ตลอดด้วยนะมันแรงแล้วมันหายอ่ะ
หรือมึงไม่ได้ไปกี่อ่ะ
เนี่ยแหละมีบากิแล้ว
ทำไมไล่ช้าวะ
อยู่ข้างหลังเลย
หรือมันฟิก
มันฟิกเยอะ
ราชการไอเซฟโบยังเซฟ
ผมตาย
ปรับเข้าไม่ได้
ผมตายผมตาย
เซฟอยู่ไหมเนี่ย
พี่อาร์ตตายไปแล้ว
ได้เหรอ
ทำไมเราเคลียร์ลงไม่ได้เหรอ ตายว่ะ
เฮ้ยดิเยอะดิเยอะดิเยอะ
หมดแล้วหมดแล้วพี่แอดหมดแล้วหมดแล้วผมโบอยู่ผมโบอยู่
ใจลาย
เอา
เธอนั้นไปกับเขา
ยิงตรงยิงตรง
กูโดนเตะไว้หนึ่ง เรโวน่าตาย
โอ้ยผมตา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 ย
พี่ไต่
เซฟตายเซฟตายเซฟตาย
แกเตะ
มิงตายมิงตายมิงตาย
ตัวกูตายนะตัวกูตายนะปิดตัวอะไรตายวะนะ
ทีเดียวลูกพี่
ใช่เหรอ
น่าจะโดน
ไอ้โดน จะมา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 
เฮ้ยสุดจ้าสุดจ้าสุดจ้า หมดแล้วหมดแล้วสุดจ้า
ที่ดิงบัวจะหมด
ขี้แล้วนัดนิดไอ้เซฟเติมอยู่ปะ ใครมีฮิวให้ไอ้นั่นหน่อยดิ
เข้ามาแล้วพี่อาร์ตเดินลงข้างล่างแล้วพุ่งลงไป ไอ้เหี้ยเดินไม่ออก
หมิงมาแล้วหมิงโมเลย
กำลังกระตุกกระตุก
เฮ้ย ค้างอยู่หน้าบ้าน
หมิงโมได้ปะ
กำลัง
เห็นแล้วอะทำไมตอนกดพักมาแม่งต้องมีดีเลย์ด้วยวะ
พี่แอดต่อยมันพี่แอดพี่แอดพี่แอดเล่นพี่แอดต่อยมัน
ไอ้เซฟโบ
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ย
รับอยู่รับอยู่
ไอ้
เลย
รับอยู่พี่อาร์ตรับแล้วรับแล้ว
อันนี้ครับ
พี่ไต่ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
สวยครับพี่
เดินขึ้นอยู่
มาเห็นปะเห็นปะ
เห็นนะเห็น
เชียร์เซฟตายเซฟ
อยู่
ไหลไปโดนเสาทอยตาย
971 971ข้างบน
ซุปเอ้ย
ตายเซฟ
เซฟเดินผิดตะกี้เซฟขอโทษเซฟเดินผิดเอง
โอ้ย
อุ้ยตายตาย
เซฟเดินผ่านเสาทอย
กูโวรัวๆกูโวรัวๆกูโวรัวๆกูโวรัว
สมหวังนะครับ
โอ้ไม่สุดได้ไหน
ๆสูด
เธอประตูหนึ่ง
นี่ยกมืออยู่เนี่ย
สุดแล้วสุด
เติมประตูหนึ่งอยู่ หมิงหมิงมาหมิง
กำลัง
ติดอยู่นะ
เอโบ
เข้าเข้าเข้าพี่อาร์ตเข้า
ไงโด
โวโวมาหมิง
โหแล้วรับแล้วรับแล้วพี่อาร์ตรับแล้วรับแล้ว
แตกเว้ยแตกเว้ย
ซุปโลซุปโลในดงซุปในดง
แล้วจะถึงแล้ว
เข้าดงเข้าดง
มาแล้วอ่ะมาแล้วตายตายตาย
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไปไหนอะหายไปไหนอะ
พี่
เดี๋ยวเราพี่เราอยู่ได้วะไม่ได้
แป๊บนึงจะถึงแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวไปหา
ในดงอ่ะเฉโปอ่ะ
เอาไว้ยืนรอไว้
โอ้โห
ไปปั๊ม
โอ้โห
เตอร์ไปปั๊ม
ไอ้ทศนะ
แต่ว่าแหลกอะไร
เตะไปแล้วเตะไปแล้วเตะไปแล้วเยี่ยเตะโคตรมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โคตรมันเลย
พี่อาร์ตอยู่ไอ้พี่อาร์ตเคลือบผมไปหน่อยพี่
กูกดไปแล้วนะ
เคลือบ
มันไม่โวให้อะ
เคลือบเลยเพื่อนเลยพี่กดตีก็ได้ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เหี้ยโคตรแหลกเดินไปเดินมา
แล้ว
แลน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 ลิงแล้วลิงแล้วพี่ลิงแล้ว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 
เฮ้ยน้องมาพิษแล้วน้องมาพิษแล้ว
ตาย
โวอยู่โวอยู่พี่แอดผมโวอยู่ผมไม่ได้เปิด defender ให้ defender มันอยู่ที่ตัวผม หลังกูซบข้างหลังกูซบข้างหลังพี่แอดพี่แอด
เตะแล้วเตะต่อ
มาแล้วตุนทบอ่ะ
โอ้ได้
โวโว
เตะอยู่เตะเตะหลังเสาอยู่เตะหลังเสาอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋ออย่างนี้โดนแล้วเนี่ยอย่างนี้โดนแล้วเนี่ยอย่างนี้โดนแล้วเนี่ย
ฮ่า
อย่างนี้โดนอย่างนี้
ต่อต่อไอเอ็นต่อเซฟโดนดิสเซฟ
อุ้ย
แล้วถอยถอยถอยมาพี่ผมโดน damage โดน damage
เตะ
ถอยแล้วถอยแล้ว
ย้ำเสร็จแล้วย้ำเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
ตัวแมงทองแมงทองระวังแมงทองไอ้ตุ๊กโตตุ๊กโต
โดนดิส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 เดี๋ยว
โอ้โห
โดนนี่เหรอเฮ้ยในดงในดงผมโดนปลาไหลผมโดนปลาไหล
รถมาไหลรถ
ตายหรือเปล่า
ไม่ตายไม่ตายพี่อาร์ตพี่อาร์ตไม่ใช่ผมพี่อาร์ตไม่ใช่ผมเล่นได้เราเล่นได้เราเล่นได้
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้หอมต้นหน่อย
เติมมาที่ประตูหนึ่งใกล้ๆเอง
เซฟโดนดิสเซฟ
โอเคโอเค
หมิงก็มาหมิง
ผมจะตาย
เดินไม่ออกว่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้โดน damage
ลิงแล้วพี่ลิงแล้ว
ทำไมไม่เติมอ่ะโอ้ผมเดินไม่ออกเลยว่ะ
เตะมันทำไปแล้ว
ออกได้แล้วเดินออกได้เดินออก
จะติดแข็งวะปัดไม่ได้ปัดคุณเซฟ
เอาไม่ให้ตายดิเอาไม่ให้ตายดิ
เตะไปแล้ว
เออตาย
ระวังมันทองระวังมันทองไอโอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนจะโดนนะ
เข้าข้อแม่งเลยเนี่ย
โวอยู่ครับพี่แอดผมโวอยู่
เฮ้ยดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ได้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 อยู่
ในดงโอ้ยผมตายโอ้โหมันได้โบอ่ะทีเดียวตายเลย
เตะแล้วเตะแล้วเตะแล้ว
ผมตาย
รีบเติมมาเซฟพิงอยู่
เตะแล้วเตะแล้ว
เตะแล้วเตะแล้ว
เชี่ยถ้าโดนโบทีเดียวกูตายเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้ที่เซนมันจะเติมหลังเห็นปะ
ตายตาย
ไม่ติดคออ่ะ
ลืม พี่อาร์ตหลุด
อ่านลิงแล้วอ่านลิงแล้วลิงแล้วไม่รู้ว่าเขาเรียกกันดิ
กดแลนกดแล้วมันไม่ออกอ่ะ
เราไม่พร้อมไง
นัดวอลแล้วนะ
พายน้อยพายน้อยพายน้อย
พี่แอดเล่นได้นะพี่ผมโบแล้วพี่แอดเล่นได้นะ ผมโบอยู่พี่แอดเล่นได้เล่นได้ผมโบรัวๆย้ำโบแบบปีศาจ
ไม่มีกี่
เฮ้ยหลุดว่ะหลุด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 
ในโดนอีกแล้วโอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
หลุดนะกูหลุดนะ
โดนเข้าโดนตาย
ทัศยาบิโตะที่บาทัศยะ ชิบะไทโจรู้จักไหมชิบะไทโจเฮ้ยคอน
บนคอบนคอบนคอ
เยี่ยมแล้วเหรอ สวย เขาบอกว่า เขาหลายกงเขาหลายกง
เอาเจอกงเจอกงเลยเจอกงเลย
วิ่งหนีเขาไปทำอะไรข้างหน้าวะ
แล้วกูก็เตะ
แล้วกูก็เตะเดี๋ยวว่าต่อยกดโบไม่ได้
แล้วกูเตะ
เฮ้ยมีวิ่ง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 
โอ้ยไอ้ที่ไม่ได้ลิงเลยทำไมวะ ได้ได้ เขาบอกว่าถอยมาแล้วโคไว้
ไม่ต่อย
เตะไปแล้วเตะไปแล้วอ่ะไม่รู้กูเตะที่นี่ไปแล้ว ไอ้ที่น้ำมูตายน้ำมูตาย แล้วเตะที
ต่อยมันหน่อยดิ
ไอ้พลาดหน่อยเอามันออกได้ไหม
ไม่มีใครต่อยเลย
ไม่รู้เตะไปแล้วเตะตี
ไม่มันมีบัฟหลบตลอดเว้ย
เออ ทำยังไงวะ เฮ้ยไหนไหนไหนมังกรเขียวข้างหลังเห็นปะ
เห็นมั้งเกต
คุณสลิงให้หน่อย
เฮ้ยคุณไหนดีคุณไหนดี
เมื่อไหร่มันจะตายไปที่ไอ้น่าสนใจรู้ว่าเตะไปแล้ว
เราไม่มีใครทำอะไรมันอ่ะ
ไม่รู้ว่าปลาอยู่ปลาปลาแล้ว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  รอมันหาย ปลาแล้วปลาแล้วปลาแล้ว
ลุมกอเลียอยู่อะ
แล้วกูเตะต่อ
ไอ้เหี้ย
ซุปโน
ไหนไหนพี่ไหนผมมารับพี่ไหน
เอ่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเขียวข้างล่างมันเขียวข้างล่าง
อ เป็นหลอดไนท์ที่กดยาแอร์ระโบได้
ไหลไหลไหล
เหี้ยเข้าดง
ถอยมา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 เดี๋ยวตาเรียก
คอเปิดคอเปิดคอ
สวยเออมาดิเหี้ยมาดิสัตว์
ไอ้แกไม่มา
มาดิแม่
เปิดคอ
ถ้าแกไม่มาก็คือแพ้ไอ้เหี้ยถ้าแกไม่มาก็คือแพ้แล้วไอ้เหี้ย
แพ้แพ้แบบนี้แพ้
แพ้แล้วดูตัว
เฮ้ยเราก็โดนนะเนี่ย
หมิงมายังหมิง
มันน่าจะตายอีกแล้วว่ะไม่มีวัว แน่แน่กว่านั้นไม่มีวัวตาย
แล้วกูเตะต่อ
ให้ผมแลอยู่ผมแลอยู่ผมแลอยู่
แล้วกูเตะไหนต่อ
เหี้ยมันดัน
เชี่ยผมถอยไม่ได้แน่เลยวะ
ถอยได้
ไปครับ
ถอยได้ถอยได้
โอ๊ยติดแข็งติดแข็ง
ผมอยู่
กูตายกูตาย
ผมอยู่
โดน damage แล้ว
รีบหน่อยรีบหน่อย
รีบหน่อยวะเขาบอกว่าทำได้ไปเลยไอ้ยักษ์มังกรเขียวอะ
ถอยหมดแล้วซัดไปเลยถอยหมดแล้ว
เห็นหน้ามังกรเขียวปะซัดมังกร
เดี๋ยวพี่โดนดิส
ลึกถึงกระดือ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
จ้า
โอ้ยพี่จ่ายผมตาย
มังกรเขียวมังกรเขียวมังกรเขียว
มันอยู่ตรงเหลี่ยมอ่ะเดินขึ้นไปไม่ได้
โบไปโบไปแต่อยู่
ย้ำไว้
ซุปโดเราซุปโดเราซุปโดเราอ่ะไม่มีซุปโดเราเข้าไปเลยซุปโด
กระจอกว่ะ
แล้วกูโดนไล่เตะแล้วกูโดนไล่เตะแล้วกูโดนไล่เตะต่อเหี้ยโคตรมันแม่ที่
ไอ้เหี้ยกล่องยืนดูมังกรเขียวโดนกระทืบไอ้สัสกล่องเหี้ยมากอ่ะไอ้สัส
รัดไฟกูสลิมให้
เหี้ยแล้วพี่แอดแม่งแบบว่าหลบแบบดิจิตอลอ่ะ
อ่านลิงก์แล้วอ่าน
มันโดนเมื่อวานช่องเนี่ย
วัวมันมาจากข้างบนบนเนินใช่ไหม
พี่จ่ายโวนอะไร
เปม
โวแล้วโวแล้วโวแล้ว
เปมต้องเล่น
เตะอยู่จ้าเตะอยู่จ้าเนี่ยเตะอยู่จ้าเตะอยู่เตะอยู่เตะอยู่
โวแล้วนัดโวแล้ว
อยู่นัดดิไป
ยาว
นัด
นัด
นัดไม่ต้องมุดเล่นไปเลยกดลูกอมอยู่กดลูกอมอยู่
ไปไปด้วยนะ
ย้ำรัวย้ำรัว
ไป
ไปหมดมันหมดแล้วหมด
เฮ้ยเดินไม่ทันเดินไม่ทัน
เออมิง
ย้ำรัวโวย้ำรัว
ไอ้ดีฮิวไปแก้แต่ให้กันหน่อยได้ปะ
รับหน่อยรับหน่อยไอ้เหี้ยตาย
ดักขาวอ่ะ
เตะโอ้ยสปีดเตะเตะอยู่เตะอยู่เล่นเลยมิงกูเล่นนะ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เหี้ยเมื่อมิงให้คำสั่งว่าเล่นเลยไอ้เตะไปแล้วเตะโอ้ยจะไปเตะ
ตาย
สามตายนะให้เอ็น
ไอ้กงมาช้อนแล้ว
เปมต้องเล่นเปมต้องเล่นเปมต้องเล่น
กินยูยี่
ยืนอาฉายเข้าดงแล้ว
นั่นรอนะกูปัดให้อยู่นะ
เตะเฮ้ย
กำลังเดินกลับกำลังเดินกลับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบมยา
ไอ้เป๊มไอ้เป๊ม
โวแล้วโวแล้วเปม
สวยไอ้เหี้ยไม่มีใจทำไงวะเนี่ยเย็ดแม่มิงกูทำไง
วัวแล้ววัวแล้ววัวแล้ว
ที่โคตรเก่งไอ้สัส
เกือบกอเรียเกือบตาย
จัดไปครับมัน
อุ้ยได้ดงมาได้ไงอ่ะโอ้โหตายโอ้ตายโอ้โหตาย
ตัววงตายตัววงตายนะ
โอ้โหในดงมา
ไอ้เปมกูโวแล้วเปมกูโวแล้ว
ใครบอกกูไม่รู้ได้เวลา
เป๊ปเติมได้เปล่าอ่ะมันเติม
กำลังเติมครับกำลังเติม
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
นัดโวอยู่นัดโวอยู่นัดโวอยู่
กำลังวิ่งไป
เตะไปแล้วเตะไปแล้ว
ไม่เบมา
ผมกำลังวิ่งไปพี่อาร์ต
โวไม่ออกว่ะ
รีบเติมรีบเติมเต็มมันจะดันแล้ว
เฮ้ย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 
ตาย
มันติดกระตุกนะ
โวแล้วโวแล้ว
ตายตาย
โอ้
เตะอยู่เตะอยู่
ตายตาย
ข้ามังกรจากที่แม่ขอไอ้เหี้ยคนตื่นน่ะแล้วข้ามังกรจากที่แม่ขอคอดิสัตว์
อุ้ย
ข้างบนมีเขียวด้วย
พี่ปิงวนจะหมดไหม
โอ้ยกูไม่ได้กรีดแล้ว
เหี้ยโนวิดเดี๋ยวกดสปีดแล้วเข้าลงทัวร์
ได้ปะ
เติม3เจ็บแม่
แล้วก็หลัง
เอบีหน่อยดิ การเอบีหน่อย
เต็มแล้วเต็มแล้ว
พี่ส้มด่าแล้วพี่โด
เอาเลย
มาแล้วไหนมันมาอีกแล้วไหนมันมาอีก
เต็มแล้ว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 
ตะกอล่างอ่ะตะกอล่างเห็นป่ะตายแล้วตายแล้วแข็งอยู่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 
เต็มแล้วเต็มแล้วได้เวลาเตะไอ้หมิงส่งให้ไอ้หมิง
เหี้ยโคตรมันเลยว่ะสลิม
นี่แบงค์เสียงมึงมันจริง
เขาบอกว่ากงเข้าหลังเขาบอกกงเข้าหลัง
ไอเกมต้องค้ำเขียวด้วยเกม เกมเอาเขียวด้วย
เราหน้าเราหน้า
เตะอยู่เตะอยู่เตะอยู่
พี่ปิง
สองตายแล้วพี่
ตายตาย
โอ้ยไม่ได้โวไม่ได้โวเอ้ยไม่ได้กรีด
ไหนเกียร์ไหนโอ้ตาย
แบงตาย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 
ไหนมันเข้าได้หลายตัวมากเลย
โวชื่นมื่นอยู่
กล่องแม่งเยอะว่ะ
ตาย
ข้างบน
หมิงหมิงเข้ามาหมิง
ได้แล้วได้แล้วพี่เอาได้แล้วเล่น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 พี่เอาเล่นเล่นเล่นได้แล้ว
อะไร
เติมไม่ได้ว่ะ
นัดโวแล้วนัด
แล้วกูมุดเดินโอ้ my god
โอ้เชี่ย
กูอยู่ในดงแต่กูไม่มี
พี่อาร์ตมาด้วยพี่อาร์ต
กูไม่มีลิงไหมเฮีย
ที่เวทมึงโดนเวทเหรอเนี่ย
ใช่
ไม่กูไปไหนกูเจอแต่ฝั่งแม่งไว้เหี้ย
โอ้ยนัดช่วยด้วย
ซ้ายขวาเลยอ่ะ
ใจเดินมาแล้ว
ไม่ได้เติมไม่ได้
พี่อยู่ข้าง
เติมไม่
นัดขึ้นมาหน่อยจะโว
หายโดนลุม
พี่มีอยู่ดอกเดียว
ไอ้เหี้ยโดนอัด
ได้พี่พี่ได้แล้วพี่
ไอ้เหี้ยมันจะกำลังเลยเพิ่งทำคลิปด้วยใจแต่อัดยังในหนังเลยแหละ หลัง
หยาบโดน
หลังชมกันเยอะ
เตะไปแล้ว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 
มึงมีแค่สองคิว
เฮ้ยไล่มาได้ไงวะน่ะ
สาม
คิวอะ
เตะไปแล้วเตะไปแล้วเตะไปแล้ว
ที่เติมไหนได้วะ
ไอ้ยัดพี่
ย้ำไว้นะ
เตะไปแล้วเตะไปแล้วเตะไปแล้ว
เฮ้ยปลาอะไรพี่ปลามันดิ
ไม่รู้
อยู่อยู่
เตะอีกแล้วเตะอีกแล้ว เตะไปแล้วเตะไปแล้ว ไม่รู้เตะอีกเดียวไอ้เหี้ย
เออตายสัตว์
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
เฮ้ยต้องต่อยตายเว้ยเตะอยู่เตะอยู่
โอ้ตัวแรงจะเข้าดงไอ้สัตว์ดับตอกต่อย
เตะอยู่เตะอยู่
เฮ้ยหลบหลบหลบ
กาดเล่นหลังไว้เลย กาดดูตัวเติมมันไว้เลย
ดูอยู่พี่
เดี๋ยวมาบน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูติดลับไอ้เบง
โอ้ยเหี้ยยัดแม่สามทาง
มีวิ่งมีวิ่งมีวิ่ง
โอ้
โห